ครับก็สวัสดีชาว FC mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะทุกคนผมก็จะมาสอนนะครับคำนวณนะครับว่าสิ่งที่เราเล่นนะครับกิจกรรมของจอมทำลายสถิตินั่นเองนะครับ เราเนี่ย จะมาทำตรงนี้นะครับ ด้วยเรื่องของภารกิจเนี่ยมันจะมีให้มาทำค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะทุกคนผมบอกอย่างนี้นะครับ ก็คือในส่วนของแมตช์อันนี้นะครับ ที่เป็นรูปฟุตบอลนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของ ภารกิจที่เข้ามาเนี่ยแต่ละวันไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับเมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นภารกิจของเมื่อวานเลยนะครับ ที่ผมไปเล่นมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการชนะ1แมตช์นะครับ โดยมีผลประตู 7 ลูก หรือว่ายิงมากกว่า 7 ลูกนั่นเองนะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยผมก็ยิงไป 9 ลูกนะครับ ผมก็ยิงไป 9 ลูกนะครับ แล้วก็รางวัลที่ได้เนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับ เป็นแต้มเพิ่มแรงนะครับ แล้วก็โทเค็นจอมทำลายสถิติเนี่ย500 แล้วก็ แต้มบัตรผ่านจอมพลังนะครับ300นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรางวัลที่ผมได้มาเมื่อวานก็คือวันที่ 11 นั่นเองนะครับ ก็เข้าเมื่อวานนะครับ วันนี้นะครับภารกิจเนี่ยก็ไม่เหมือนกับเมื่อวานเลยนะครับ วันนี้ก็คือทำแฮตทริกนะครับ แล้วก็จะได้เรื่องของโทเค็นมานะครับ โทเค็นเนี่ยได้มา 500 เลยนะครับ ตรงนี้ต้องทำถึงจะได้นะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่าต้องการนะครับ ก็คือต้องสำเร็จนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ ที่มันเขียนว่าไม่บังคับเนี่ยก็คือ 2 อันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการทำแฮตทริกด้วยมาเน่นะครับ ผมคิดว่ามาเน่เนี่ยหายากแน่นอนนะครับ คนแห่ซื้อกันเต็มนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับทำแฮตทริกด้วยนักเตะเซาท์แฮมป์ตันนะครับ วันนี้ก็จะมีภารกิจ 3 อันนี้นะครับ ก็คือแต่ละวันเนี่ยมันจะวนไปเรื่อยๆ แต่ว่าสิ่งที่เราได้แน่ๆ ก็คือโทเค็นเนี่ยวันละ 500 แต้มนั่นเองครับ เราโฟกัสตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ ถ้าคิดว่าอันนี้มันยากเกินไปนะครับ สมมุติว่าอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำอันนี้ปุ๊บ อันนี้ไอ้ที่เป็นรูปกรวยเนี่ย เราจะ ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาให้เราเนี่ยเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำไอ้ที่เป็นรูปกรวยหรือว่าเป็นเกม skill นะครับ เราก็จะได้แค่นี้เองนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะเป็นโทเค็น250 นั่นเองนะครับ ได้มาค่อนข้างน้อยนะครับ ผมแนะนำให้พยายามเล่นที่เป็นรูปฟุตบอลดีกว่านะครับ มันจะค่อนข้างได้เยอะเนาะ แล้วก็ รางวัลนะทุกคนที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงแจกเยอะจังนะครับ ก็นี่เลยนะครับแต้มเพิ่มแรงนะทุกคนมันแจกค่อนข้างเยอะเลยจริง ๆนะครับ ก็ เดี๋ยวผมไปคำนวณให้ดูเลยนะครับ แต่ละอันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต้มเพิ่มแรงเหรียญนะครับ แล้วก็เรื่องของตาญมณีนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ หรือว่าจิ๊กซอว์นั่นเองนะครับ สิ่งที่เขาจะแจกนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาคำนวณกันนะครับ ว่า ถ้าเราได้แต้มมาแล้วเนี่ยไอ้ที่ผมบอกว่า 500 แต้มที่เราจะได้ทุกวัน 15 วันเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็สามารถแลกอะไรได้บ้าง เรามาคำนวณกันนะครับ มาทุกคนก็มาอยู่ในหน้าคำนวณนะครับ อันนี้ก็ที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือ 500 แต้มเนี่ยเราจะได้ 500 เนี่ยมาจากไหนก็คือมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะได้ทุกวันก็คือ 500 แต้มนะครับ 15 มาจากไหนคือ 15 วันนะครับ เพราะว่ากิจเนี้ยเนี่ยมันได้แค่ 2 อาทิตย์นั่นเองนะครับ หรือว่าประมาณ 15 วันนั่นเองนะครับ ก็คูณไปแล้วเนี่ยจะได้ประมาณ 7,500 จิก 7,500 แต้มโทเค็นนั่นเองก็คือแต้มอันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้เนาะ ก็คือถ้าเราเล่นครบ 15 วันเนี่ยเราจะได้แต้มประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้250เนี่ยคืออันไหนก็คืออันนี้นะครับ ถ้าเราเล่นอันนี้ไม่ไหวนะครับ เราก็มาเล่นอันนี้แทนนะ แต่ผมพยายามนะทุกคนจะแจ้งทุกคนว่า พยายามเล่นอันนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะแจก 500 เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ 15 ก็เหมือนกันเลยครับ คูณ 15 วันเราก็จะได้แต้มทั้งหมด 3,750 แต้มสำหรับคนที่เล่นอันนี้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ แต้มที่เราจะได้คือ 3,750 แต้มโทเค็นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูนะครับ ถ้าเรา แลกเหรียญหรือว่าแลกแต้มเพิ่มแรงเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการคำนวณนะครับ มาให้ท่านผู้ชมแบบละเอียดยิบๆเลยนะครับ ก็ ส่วนตัวแล้วเนี่ยด้วยเรื่องของรางวัลนะครับ ของแต้มเพิ่มแรงเนี่ยทั้งหมดเนี้ยนะทุกคน ผมได้ทำการคำนวณมาให้แล้ว เพราะว่ามันจะมีเรื่องของขีดจำกัดทุกคนเห็นไหม นี่ขีดจำกัดนะครับ มันจะมีขีดจำกัดแต่ละอันเนี่ยมันมีขีดจำกัด1 3 5 50อะไรเงี้ย มันก็จะแล้วแต่นะครับ ก็คือเนี่ยผมคำนวณมาให้แล้วก็คือ ถ้าเรานะครับเหมาหมดเลย เหมาหมดอันนี้นะครับ เราจะ ต้องใช้แต้มนะครับ ทุกคน 4,100 แต้มโทเค็นนั่นเอง ถามว่าไอ้ 4,100 แต้มโทเค็นเนี่ยมายังไงนะครับ ก็คือผมเอา อันนี้นะครับ 50 อันนี้ คูณ 10 มันก็ได้ 500 100 คูณ 5 ก็ได้ 500 นะครับ 200 คูณ 3 มันก็ได้ 600 500 อันนี้คูณ 3 ก็ได้ 1,500 นะครับ แล้วก็อันนี้ 1,000 คูณ 1 ก็ได้ 1,000 นะครับ มันก็เลยออกมาเป็น 4,100 แต้มโทเค็นนั่นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่าถ้าเราเหมาหมดเนี่ย เราจะได้แต้มเพิ่มแรงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็คือประมาณ 1,525 แต้มนั่นเองนะครับ คือเราจะได้เท่านี้เลยนะครับ ได้แค่นี้จริงๆ 1,525 แต้มนะครับ ทุกคน แล้วก็เรื่องของเหรียญนะครับ เหรียญเนี่ยผมก็ได้ทำการคำนวณมาให้แล้วนะ ก็จะใช้แต้มทั้งหมด 4,500 แต้มโทเค็นนั่นเองนะครับ หลักการเดิมเลยเหมือนกันนะครับ เอาอันนี้นะครับ 50เนี่ยคูณ 10 ได้ 500 นะครับ 100 คูณ 5 ได้ 500 200 คูณ 5 ได้ 1,000 นะครับ 500 คูณ 3 ได้ 1,500 นะครับ 1,000 คูณ 1 ได้ 1,000 ก็รวมมาเป็น 4,500 นั่นเองนะครับ เหรียญที่เราจะได้ถ้าเราแลกทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ 222 ล้านนั่นเองนะครับ ก็คือเงินที่เราจะได้ไปนะครับ ถ้าเราเหมาหมดเลยเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปเลยนะครับ ก็คือเรื่องของเพชรนะครับ อันนี้ใครที่สนใจเรื่องเพชรเนี่ยก็ถือว่า จะได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าแต้มที่เสียเนี่ยก็คือเยอะเลยนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ แต้มเนี่ยที่เราจะเสียเลยถ้าเราเหมาหมดนะครับ ก็คือ 7,100 แต้มโทเค็นนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมเลยหลักการนะครับ100คูณ10นะครับเท่ากับ 1,000 200คูณ5เท่ากับ 1,000นะครับ500คูณ3เท่ากับ 1,500 800คูณ3เท่ากับ 2,400 นั่นเอง แล้วก็1,200นะคูณ1มันก็จะได้ประมาณ 7,100 โทเค็นนั่นเองนะครับ ที่เราต้องเสียแต้มพวกนี้นะทุกคน แล้วก็เพชรที่เราจะได้นะครับ อันนี้ก็คือเพชรที่เราเหมาหมดเลยนะครับเหมาหมดเลยนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 21,850 เพชรนะครับ ก็จะใช้แต้มเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็อันต่อไปนะครับ อันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือจิ๊กซอว์นั่นเองเนาะ จิ๊กซอว์เนี่ยทุกคนเราก็ จะต้องแลกนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามันอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เพราะว่าแต้มที่เราจะเล่นได้นะครับ แต้มที่เราได้เนี่ยมันก็คือแค่นี้เองนะครับ 7,500 แต้มโทเค็นนั่นเองนะครับ ถ้าเราเล่นทุกวันนะครับ คือมันได้เท่านี้จริง ๆ ถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปแลกจิ๊กซอว์ ถ้าสมมุติว่าเราจะไปแลกจิ๊กซอว์นะครับ ยังไงก็ไม่ได้แน่นอนนะครับ225จิ๊กซอว์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ด้วยเรื่องไอ้225จิ๊กซอว์เนี่ยคือการเหมาหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยคือเหมาหมดเลยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันจะไม่ถึงนะครับ มันจะได้ประมาณร้อยร้อยกว่าด้วยซ้ำนะครับ ประมาณร้อยแบบ80 190ไปปลายๆนะครับ ประมาณนี้เนาะเนี่ยท่านผู้ชมก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ว่าจะเอาอันไหนนะครับ จะแลกจิ๊กซอว์หรือจะแลกเพชรนะครับ จะแลกเหรียญหรือจะแลกแต้มเพิ่ม rank นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลย สมมุติเราแลกแต้มเพิ่ม rank ไปแล้วเนี่ยหมดเลยนะครับ 4,100 แต้มโทเค็นนะครับ มันก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 3,000 กว่า 3,400 อะไรประมาณนี้นะครับ 3,400 เนี่ยเราก็เอามาแลก จิ๊กซอว์ก็ได้นะครับไอ้ที่มันเศษเหลือๆเนี่ยก็มาแลกจิ๊กซอว์ก็ได้หรือไม่ก็แลกเพชรก็ได้ แลกเหรียญก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ผิดเลยนะทุกคนอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะแลกอะไรแต่ผมบอกว่าพยายามใช้ให้หมดนะครับ มันก็จะได้คุ้มๆหน่อยนะทุกคนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาสอนคำนวณประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับ มาแจ้งท่านผู้ชมให้ทราบนะครับ ทุกคนก็ ถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทุกคนแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ